สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจ Kru Sunny อิงแลนด์นะคะ ค่ะวันนี้นะคะ Kru Sunny ก็จะมา ทำนายนะคะ โดยใช้ไพ่ Rider Waite นะคะ มาทำนายนะคะ ไพ่มี เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ ไพ่ Rider Waite นะคะ จะมาทำนายผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะคะ เอ่อ คือครูจะใช้วิธีการแบ่งนะคะ วันเดือน เรียกว่าชาวราศีพฤษภโดยใช้ โหราศาสตร์ไทยนะคะ และก็ของอินเดียนะคะ ในการแบ่งราศีเกิดนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ คือผู้ที่เกิดราศีพฤษภค่ะนะคะ การทำนายนะคะ โดยใช้ไพ่ Rider Waite ชุดนี้นะคะ จะเป็นการทำนายโดยรวมค่ะไม่ได้เจาะจงผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ เป็นการดูภาพรวมนะคะของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะคะ จะอธิษฐานทำนายนะคะ จะอธิษฐานจิตทำนายนะคะ วันที่ ระหว่างวันที่หนึ่งธันวาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นในชีวิตบ้างนะคะ เรารู้สิ่งใดล่วงหน้า มันก็เป็นการดีนะคะ เพื่อในการดำเนินชีวิตค่ะนะคะ ก็มาดู เดี๋ยวครูจะอธิษฐานจิตนะคะ ก็ขออนุญาตสลับไพ่นะคะ แล้วก็จะอธิษฐานจิตดูให้ชาวราศีพฤษภนะคะ โดยใช้ไพ่ Rider Waite นะคะอืม อ่า เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ของชาวราศีพฤษภค่ะ โอเคค่ะนะคะ ก็อธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะตัดไพ่นะคะ แล้วก็จะหยิบมาสิบใบนะคะ อืม จะเรียง ไพ่แล้วก็จะหยิบมาสิบใบนะคะ เป็นตัวแทนของชาวราศีพฤษภนะคะ ในการเลือกไพ่นะคะ อืม อืม ก็หยิบมาแล้วนะคะ ใบแรกนะคะ อ่า ก็เป็นภาพแฮงแมนนะคะอืม เดี๋ยวครูจะมาขยายรายละเอียดนะคะ ว่าดูใบเดียวนะคะ ยังไม่ขยายนะคะ ความหมายนะคะ จะต้องมีสิบใบนะคะ อืม ใบที่สองนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ อืม เป็นไพ่ที่ดีค่ะ ใบที่สามนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ อ่า ใบที่สี่นะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ อืม อันนี้ก็เป็นไพ่ดีนะคะ ถึงจะไม่อยู่ในโอ้นะคะ มีไพ่ The Sun ด้วยนะคะ ในสำรับนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตหยิบมาอย่าง อ่า นะ โอ้ มีไพ่เหรียญด้วยนะคะ Ace of Cups นะคะ อืม เดี๋ยวขอหยิบโดยรวมเลยนะคะ อีกสี่ใบนะคะ อืม เพื่อความรวดเร็ว นะคะ ใบที่เก้าแล้วนะคะ อ่า ใบที่สิบนะคะ โอเค อ่า ดูโดยรวมเลยนะคะ กูจะดูโดยรวมนะคะ โดยภาพรวมนะคะ ของชาวราศีเมษนะคะ อ่า วันนี้นะคะ อย่างแรกนะคะ ครูจะมาพูดเรื่องการงานก่อนนะคะ ว่าการงานของชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้างนะคะ การงานนี้เด่นชัดมากเลยนะคะ อืม ชาวราศีเมษเนี่ยนะคะ เรื่องหน้าที่การงานของคุณเนี่ยนะคะ เรียกว่า เอ่อ เป็นที่หนึ่งนะคะ การงานรุ่งโรจน์โชติช่วงมากนะคะ ใครที่มีธุรกิจอยู่แล้ว ใครที่ทำงานออนไลน์อยู่แล้ว ใครที่มีธุรกิจ อ่า เอ่อ เป็นของตัวเองนะคะ จะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะคะ เฟื่องฟูมากๆเลยนะคะ ซึ่งขึ้นมาสามไม้เลยนะคะใครที่ทำงานดีลงานกับต่างประเทศต่างชาตินะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ กิจการขยายนะคะ กิจการ รุ่งเรืองเฟื่องฟูมากๆเลยนะคะ ใครที่ มีกิจการของตัวเองนะคะ ส่วนใครนะคะที่มองหา งานอยู่นะคะ คุณก็จะได้งานนะคะ คุณจะได้งานค่ะ ส่วนใครนะคะที่ทำงานอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานบริษัทงานห้างร้านนะคะกิจการอันนั้นนะมันจะไปได้ดีนะคะ แล้วตัวคุณเองก็จะได้รับการโปรโมทค่ะ อืม จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ อืม ฉะนั้นมัน รุ่งโรจน์มากเลยนะคะ ใครที่มองหานะคะ อยากทำธุรกิจของตัวเองนะคะ เดือนนี้นะคะ คุณทำได้เลยค่ะนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะคุณมีความศักยภาพ มีความสามารถอยู่แล้วนะคะ อืม ยังจดจดจ้องจ้องอยู่นะคะ หรืออาจจะทุกอย่างมันอาจจะยังไม่อำนวยอะไรประมาณนี้นะคะ เดือนนี้แหละค่ะ เดือนนี้เป็นฟ้าเปิดเรื่องงานสำหรับคุณนะคะ อืม คุณลงมือทำได้เลยค่ะ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ไพ่สามอันที่ครูเอามาให้เมื่อกี้นี้นะคะ ยืนยันความสำเร็จนะคะ คุณทำได้เลยค่ะ Kru Sunny ฟันเปรี้ยงเลยค่ะนะคะ คุณประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ใครที่ทำธุรกิจของตัวเองอยู่นะคะ ทำ ทำไปเรื่อยๆ ทำต่อไปเลยนะคะ อย่าหยุด หรือใครที่ทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ มองไม่เห็นความสำเร็จเลย มันจะไปทิศทางไหนทำต่อไปนะคะ อย่าเลิกค่ะ ความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะอืมส่วนใครที่เป็นลูกจ้างนะคะ ไม่อยากจะทำกิจการของตัวเองนะคะ จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ส่วนใครนะคะที่มองหางานอยู่คุณจะได้รับงานเดือนนี้นะคะ เดือนธันวาคมนะ วันที่หนึ่งธันวานะคะ เป็นการทำนายโดยรวม หนึ่งธันวาถึง สามสิบเอ็ดธันวา คุณจะได้งานแน่นอนค่ะ Kru Sunny ฟันเปี้ยงเลยค่ะ นะคะ อืม เมื่อเราดูเรื่องงานแล้วนะคะ ของชาวราศีพฤษนะคะ ครูก็จะมาดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การเงินออกมาดีค่ะนะคะ คุณเป็นคนที่เรียกว่า มีแพลนนะคะ เป็นคนที่วางแผนเรื่องการเงินอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรเนี่ย คุณจะวางแผนไว้เลยนะ เข้าเท่าไหร่ ออกเท่าไหร่ หนึ่งปีข้างหน้าจะทำอย่างไรบ้างนะคะ สองปีข้างหน้าจะทำอย่างไร คุณเป็นคนที่ วางแผนการเงินเก่งอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก็บเงินนะคะ คุณไม่เคยเอ่อเรียกว่าดูถูกเงินเลยนะคะ ว่ามาจากน้อยคุณเก็บจากเล็กๆเนี่ยนะคะ แล้วก็พยายามให้มันโตเป็นต้นไม้เงินนะคะ อืม แล้วดวงของชาวราศีพฤษนะคะ เดือนนี้จะได้เงินมาแบบไม่คาดหมายนะคะ เพราะธุรกิจมันไปอย่างกระโดดก้าวกระโดดนะคะ คุณจับอีกตัวหนึ่งคุณคิดว่าตัวนี้จะได้มาได้อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นเงินที่มาได้เงินแบบไม่คาดคิดน่ะนะคะ คาดหวังอีกอย่างหนึ่งแต่มาอีกอย่างหนึ่งนะคะ เดือนนี้เรื่องการเงินของคุณโดดเด่นมากจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ เงินก้อนใหญ่เลยนะคะ แสดงว่าการเงินพุ่งกระฉูดนะคะ การเงินหลั่งไหลมาไม่ขาดสายเลยนะคะ แล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ อาจเป็นไปได้จากเงิน ฟุกๆด้วยนะคะ อืม แล้วก็อาจจะเป็นเงินจากมรดกที่ดินค่ะนะคะ คือไพ่ใบแรกที่ขึ้นมานะคะ The Hangman แล้วก็เป็นไพ่ The Wheel of Fortune เนี่ยนะคะ นะ Kru Sunny คิดว่าคุณจะได้เงินนะคะ เป็นเงินมรดกค่ะนะคะ เป็นเงินมรดก อาจจะได้เงินมรดกนะคะ ที่ดินนะคะ หรือว่าบ้านนะคะ อืม เป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะ คุณจะได้ลาภเงินตรงนี้นะคะ ส่วนเรื่องอ่า Kru Sunny นะคะ ฟันเปรี้ยงไปเลยนะคะ เรื่องเงินเนี่ยนะคะ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ คุณจะได้การเงินหลั่งไหลมาไม่ขาดสายนะคะ อาจจะถูก ลอตเตอรี่อาจจะถูกรางวัลอะไรพวกนี้นะคะเพราะเงินอันนี้นะคะเป็นเงินที่ไม่ได้จากการทำงานนะคะเป็นเงินตกมาให้เห็นไหมคะเหมือนตกมาจากสวรรค์เลยนะคะอืมมาใส่มือคุณเลยนะคะฉะนั้นลาภอันนี้นะคะใครก็ซื้อไว้นะคะซื้อไว้นิดๆหน่อยๆนะคะถ้ามันจะถูกนะคะซื้อใบเดียวก็ถูกได้ค่ะนะคะอย่า เรียกว่าทุ่มไปสุดตัวเลยนะคะลองลองเสี่ยงโชคบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะถ้าดวงคุณมาทางนี้นะคะเดือนใส่พฤกษ์ราศีพฤกษ์เนี่ยนะคะอืมคนเกิดราศีพฤกษ์มากมายหลายล้านคนนะคะแต่ดวงโดยรวมนะคะคุณจะมีโชคนะคะคุณจะมีโชคด้านการเงินจะมาแบบว่าเหมือนตกมาจากท้องฟ้าถ้าคุณดูแล้วก็คือเป็นการเสี่ยงโชคอาจจะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะคะก่อนสิ้นปีนะคะอืมซื้อไว้นะคะสักใบสองใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ซื้อแล้วนะคะก็บอกว่าเซ็นชื่อไว้เลยค่ะอ่าแล้วบอกตัวเองว่ารอรับเงินนะคะถูกแน่นอนนะคะนั่นแหละค่ะเป็นเทคนิคในการซื้อลอตเตอรี่ยังไงให้ถูกนะคะ ครูก็มีคลิปในช่อง YouTube นะคะเกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะใครที่เข้ามาแล้วก็เข้าไปตามดูย้อนหลังได้นะคะค่ะค่ะเรื่องงานเรื่องเงินนะคะของชาวราศีเมษนะคะ Kru Sunny ฟันเปรี้ยงเลยนะคะว่า มั่งคั่งแน่นอนนะคะการเงินโดดเด่นการเงินหลั่งไหลมาไม่ขาดสายอาจจะถูกลอตเตอรี่นะคะในเดือนนี้นะคะเดือนธันวาคมนี้นะคะมีไพ่ดีไพ่เด่นมากเลยนะคะเงินจะเข้ามาหาคุณก้อนใหญ่เลยค่ะนะคะ Kru Sunny ฟันเปรี้ยงเลยนะคะ อ่าเมื่อเราดูเรื่องการเงินแล้วนะคะ การงานการเงินนะคะความรัก ความรักนะคะใครที่มีคู่เนี่ยนะคะอาจจะมีเวลาให้กันน้อยนะคะเดือนธันวานี้นะคะแต่รักยังมั่นคงยั่งยืนนะคะอืมรักมั่นคงยั่งยืนนะคะแต่อาจจะมีเวลาให้กันน้อยนะคะชาวราศีพฤษภนะคะคุณอาจจะมีเวลาให้คู่คุณน้อยนะคะอันนี้สำหรับคนมีคู่นะคะส่วนคนที่ยังมองหาคู่เนี่ยนะคะอืมคุณมีสเปคของคุณเนี่ย สูงค่ะอืมยังไม่ถูกใจใครสักคนหนึ่งนะคะเดือนนี้นะคะอืมไอ้ที่ถูกใจมันเหมือนความรักของคุณมันยังผิดฝาผิดตัวอยู่นะคะใครที่อยู่ราศีพฤษภนะคะไอ้คนที่เรารักเขาก็ไม่รักเรา อ่าไอ้คนที่เราไม่รักเขาก็มารักเรานะคะความรักของคุณมันผิดฝาผิดตัวกันอยู่นะคะเดือนนี้นะคะทำอะไรมาเรื่องความรักมันมันไม่ได้ดั่งใจอะนะคะอืมอยากชอบคนนี้เขาก็ไม่ชอบเรา อ่ะไอคนที่เราไม่ชอบก็มาชอบเรานะคะอืมตอนนี้ครูอยากจะแนะนำนะคะก็คือทำใจให้เป็นกลางนะคะทุกคนเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกนะคะคิดดีพูดดีทำดีนะคะใครส่งความรักมา เราก็รับรักนะคะเราก็ส่งความรักไปค่ะวันนี้อาจจะเป็นเพื่อนกันก่อนแต่วันข้างหน้ามันก็ไม่แน่นะคะฉะนั้นเนี่ยอย่าปิดประตูใจนะคะของชาวราศีพฤษนะคะอืมยังไม่ถูกใจใครก็ยังไม่เป็นไรนะคะคบกันเป็นเพื่อนไว้ก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปปิดประตูความรักนะคะเพราะรักแท้มันมีจริงค่ะแต่มันถึงเวลาเมื่อไหร่นะคะ คุณก็จะรู้เองเหมือนกันนะคะคุณก็จะรู้สึกได้ตอนนี้ก็อย่าไปเครียดเคร่งเครียดนะคะถ้ายังไม่เจอยังไม่ใช่นะคะก็มีความสุขกับการทำงานหาเงินทำเงินนะคะมีความสุขกับตัวเองไปก่อนนะคะความรักของคุณคุณตั้งสเปคไว้สูงนะคะอืมและความรักตอนนี้ก็มันยังผิดฝาผิดตัวกันอยู่นะคะฉะนั้นเรื่องความรักของชาวราศีพฤษครูมองไปเลยว่าก็ยังมาเป็นแบบว่า คนที่ยังไม่มีคู่ก็ยังรอไปก่อนนะคะยังรอไปก่อนคบกันเป็นเพื่อนไปก่อนความรักของคุณยังผิดฝาผิดตัวอยู่นะคะ Kru Sunny ฟันเปรี้ยงนะคะเรื่องความรักผิดฝาผิดตัวอยู่นะคะรอไปก่อนใช้ชีวิตให้มีความสุขกับตัวเองไปก่อนนะคะอ่า เมื่อดูความรักแล้วนะคะครูจะดูเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพของชาวราศีพฤษเป็นอย่างไรนะคะสุขภาพให้ระวังเรื่องขาเรื่องเข่านะคะอืมเรื่องขาเรื่องเข่าเรื่องกระเพาะนะคะเรื่องอาหารในเวลาทานอาหารนี้ให้ระวังนะคะอืมอาจจะ กินอาหารที่ต้องต้องอ่าเรียกว่าอุ่นให้สุกอย่าไปกินอาหารสุกๆดิบๆช่วงนี้นะคะเพราะว่าดวงของคุณมีช่วงนี้อาจจะเป็นปัญหาช่องท้องนะคะอาจจะท้องเสียนะคะ หรืออาจจะเรื่องขาเรื่องแข้งให้ระวังนะคะขึ้นบันไดลงบันไดนะคะเดินนะคะ อาจจะสะดุดขากางเกงตัวเองก็ได้นะคะเพราะว่า เอ่อถ้ามันจะมีอุบัติเหตุนะคะบางทีเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะคะเหมือนที่เขาบอกว่า ไม้จิ้มฟันน่ะบางทีมันก็ยังทำอันตรายเราได้อยู่ในบ้านนะคะอืมกินข้าวอยู่ดีบางทีก้างปลาติดคอได้นะคะฉะนั้นอุบัติเหตุนะมันมันเกิดขึ้นได้นะคะชาวราศีพฤษนะคะ ให้มีสติหน่อยนะคะใน เดือนพฤศเดือนธันวาคมนี้นะคะชาวราศีพฤษนะคะอุบัติเหตุก็นิดๆหน่อยๆนะคะให้ระวังตรงนี้แค่นั้นเองนะคะสิ่งที่ครูอยากจะแนะนำนะคะใครที่ ดูตามนี้นะคะ อาจจะมีบางท่านบางท่านนะคะเพราะว่าราศีพฤษเนี่ยมีคนหลายร้อยล้านคนนะคะ แต่มีไพ่ขึ้นมานะคะอาจจะติดในกรรมเรื่องฆ่าสัตว์สัตว์ใหญ่นะ อ่าอาจจะมีกรรมทำแท้งด้วยนะคะอืม ให้ รักษาศีลนะคะ วันวันพระนะคะ หรือถ้าทำได้นะคะ วันพระนะคะ ทานมังสวิรัติ นะคะ แล้วก็ ไปถวายสังฆทานนะคะ แล้วก็อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรสัตว์ใหญ่ที่เราเคยฆ่านะคะ ส่วนใครที่เคยทำแท้งนะคะ ให้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพนะคะ บวช ตอนนี้ออกพรรษาแล้วคงไม่มีใครบวช แต่ให้ไปทำบุญนะคะ บ้านเด็กกำพร้าค่ะ บ้านเด็กกำพร้านะคะ เพราะเราใครที่มีกรรมกับสัตว์ใหญ่ หรือเคยทำแท้งมาเนี่ย ให้ไปทำบุญกับเด็กนะคะ แล้วก็ให้ไปทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ด้วยนะคะ นะคะ คุณจะได้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วคุณก็จะได้ ขออโหสิกรรมนะคะ จากเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เพราะสิ่งที่ Kru Sunny อยากจะแนะนำก็คือว่ากรรมเมื่อเราทำไปแล้วนะคะ มันมันย้อนกลับคืนไม่ได้ค่ะ เราทำไปเรียบร้อยแล้วมันเป็นอดีตไปแล้ว สิ่งที่เราจะขอให้เจ้ากรรมนายเวร ให้อภัยเราแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งภาษา ทางพุทธศาสนาก็เรียกว่าขออโหสิกรรมนะคะ แล้วก็ภาษาง่ายๆที่เราจะการก็คือขอโทษนะคะ ขอโทษ ขออภัยนะคะ ทำบ่อยๆนะคะ ทำบ่อยๆ เรารู้สาเหตุแล้วนะคะ ทำบ่อยๆ แล้วก็อธิษฐานจิตนะคะ อธิษฐานจิต สิ่งที่คุณทำได้นะคะ คือขออภัย ขออโหสิกรรม ทำบุญตามที่ครูบอกนะคะ อืม หนักจะเป็นเบาค่ะ นะคะ ส่วนอย่างอื่นนะคะ ดีหมดนะคะ ครูก็ทักเรื่องสุขภาพแค่นั้นเองนะคะ ขอให้ไปทำกันนะคะ ครูมาเปิดความลับสวรรค์นะคะ แก่ชาวราศีเมษแล้วนะคะ ตัวครูเองก็ต้องสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ไม่งั้นนะคะ เจ้ากรรมนายเวรของชาวราศีเมษนะคะ คงจะมา หาครูนะคะ อืม เพราะว่าครูมาบอก นะคะ เขาบางทีนะในความเชื่อของครูนะคะ เป็นความเชื่อบุคคลนะคะ คือเจ้ากรรมนายเวรเขาก็ตามแต่ละบุคคลนะคะ ถ้าช่วงนั้นนะคุณดวงตกนะคะ หรือว่าคุณไม่ได้นั่งสมาธิไม่ได้สวดมนต์อะไรเนี่ย เขาก็อาจจะมีพลัง เขาก็มีพลังเครียดแค้นนะคะ เขาอาจจะมา ทำร้ายได้นะ คือดลบันดาลดลสถานการณ์ให้เราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จหรือติดขัดได้อะค่ะนะคะ นี่เป็นความเชื่อของครูเองนะคะ ครูคิดว่าพลังงานอันนั้นน่ะเป็นพลังงานจากจิตวิญญาณนะคะ ที่เขาอาจจะเครียดแค้นอยู่ ไม่ว่าใครจะทำอะไรไว้กับใครนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาถึงว่าเจ้ากรรมนายเวรมาตาม ก็คือว่าเขาเป็นพลังงานนะคะ เป็นพลังงานซึ่งพลังงานอีกโลกหนึ่ง แต่ท่านี้ถ้าความเครียดแค้นมันมีมากเนี่ย และเราไม่เคยสำนึกเลยนะคะ ว่าเราทำผิดกับเขา และไม่เคยขอโทษเลยนะคะ พลังงานอันนั้นก็จะตามให้เราเนี่ยอยากทำร้ายเรานะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานะคะ ขอโหสิกรรมนะคะทำบุญทำสิ่งดีๆนะคะไปตามสถานเด็กกำพร้าไปทำบุญไปเลี้ยงอาหารกลางวันบ้างนะคะไปทำบุญกับพระสงฆ์ที่อาพาธนะคะถวายสังฆทานและอุทิศให้โดยรวม คุณจะรู้อยู่แก่ใจนะคะว่าคุณทำผิดอะไรนะคะครูคิดว่าแล้วคุณก็ อุทิศไปโดยตรงเลยนะคะโดยตรงตรงนั้นเลยไม่ว่าจะฆ่าวัวล้มวัวล้มควายหรือทำกรรม ทำแท้งนะคะให้อุทิศโดยตรงเลยนะคะส่วนใครนะคะที่ราศีพฤษภไม่เคยฆ่าสัตว์ไม่เคยทำกรรมสัตว์ใหญ่นะคะ อ่าก็ทำบุญก็ได้นะคะครั้งหนึ่งนะคะก่อนที่จะสิ้นปีใหม่นะคะทั้งเดือนธันวาเนี่ยแล้วก็พูดโดยรวมค่ะขออโหสิกรรมให้เจ้ากรรมนายเวรเราทำเผื่อไว้เราก็ไม่รู้นะคะว่าชาติก่อนๆชาติที่แล้วมาเราทำอะไรบ้างนะคะอันนี้ครูจะขอเกริ่นนะคะครูพูดราศีพฤษภโดยรวมนะคะเพราะว่าคนมีหลายล้านคนทั่วโลกค่ะนะคะอืมแต่ก็จะมีบางกลุ่มไม่งั้นไพ่ไม่ขึ้นมานะคะอืมใครที่อยู่ในข่ายตรงนี้ก็ไปทำตามที่ครูบอกนะคะ Kru Sunny ฟันเปรี้ยงตามนี้เลยค่ะนะคะค่ะวันนี้นะคะก็มาโดยรวมนะคะของชาวราศีพฤษภนะคะประจำเดือนธันวาคมนี้นะคะ Kru Sunny อิงแลนด์นะคะก็ขอฝากช่องนี้นะคะ ฝากติดตามกด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ Kru Sunny เมื่อคุณ subscribe คุณจะได้รับข้อมูลแจ้งเตือนนะคะได้รับรู้ข้อมูลก่อนใครเลยค่ะนะคะอืมครูก็ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะมีหน้าที่การงานดีการเงินดีความรักดีและสุขภาพแข็งแรงค่ะผ่านพ้นเรื่องสุขภาพไปได้นะคะแล้วก็ก็ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะแล้วก็ ขอให้ เรียกว่าเป็นที่รักของบุคคลทั่วไปด้วยค่ะนะคะวันนี้ Kru Sunny ก็มาสั้นๆนะคะด้วยรักเช่นเคยค่ะจาก Kru Sunny อิงแลนด์วันนี้สวัสดีค่ะ